นะครับ พอเรา drag คลุมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวด้านซ้ายนะครับ มันก็จะบอกว่า this number in this cell is format as text นะครับ ก็คือเป็น number ที่ถูกเก็บในรูปแบบของ text เพราะฉะนั้นเราก็ทำการ convert to number นะครับ เรียบร้อย จากนั้นคลิกขวานะครับ format cell นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมันเป็น special identification number ครับ เราก็จะได้เลขบัตรประชาชนออกมาเนาะจากนั้นเราก็ look up มาชนนะเออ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 ลองดูนะฮะ เดี๋ยวจะเริ่มทำแล้วนะครับ แล้วจะได้รู้กันว่าเออเนี่ยมันคืออะไรเนาะเท่ากับ substitute text นะครับ comma o text ก็คือชา10 c h a r ชา10วงเล็บนะครับ comma นะให้มันเป็น blank ไปซะเล็บปึ้ง รอแป๊บหนึ่งนะฮะ ข้อมูลมันหลายพันนะเรียบร้อย เอาสูตรออกซะเกะกะนะครับ เดี๋ยวเพิ่มอีกคอลัมน์หนึ่งแล้วกันเพื่อความปลอดภัยนะครับ เท่ากับ substitute text นะครับ o text ก็คือเมื่อกี้เคาะ pm นะครับ comma ให้มันเป็น blank enter มับรอนะ shift n Ctrl C paste special paste value นะครับ อีนี่ไม่ได้ใช้แล้ว ถูกไหมเดี๋ยวลืม right len ลบไฟล์ฮะอ๋อ semicolon บวก5 len ลบไฟล์โอเค นะครับ ตัวนี้ก็เท่ากับ right right นะครับ len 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 อีนี่นะครับ ลบ find len ลบไฟล์ ไฟล์อะไร ไฟล์ semicolon นะครับ within text นะครับ แล้วก็บวกไปอีก 5 นะครับ len ลบไฟล์เนาะมับเฮ้ยทำไมเป็นงี้วะ Right เอาใหม่ ไม่เป็นไร RIGHT ผมก็ทำไปด้วยนะ right เอา len ก่อนดิ len len 50มับ เท่ากับไฟล์ text colon นะครับ in text 12ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด13 12 13 12 13อ่ะบวก5ไปก่อน เป็น17นะครับ RIGHT right นะครับ LEN len อีนี่นะครับ ลบด้วยไฟล์บวก5มับ เฮ้ยทำไมมันได้แค่3วะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วต้องทำข้างนอกใช่ไหมเนี่ย งั้น delete แม่งเลย เท่ากับ RIGHT right นะครับ อ๋อ โอเค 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 รู้แล้ว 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 right นะครับ ต้องใส่ text ก่อนนะครับ text แล้วตามด้วย comma len ลบไฟล์นะครับ นี่มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เออ ไอ้เหี้ยมเอ้ย มันมี AM ด้วยครับ โอ้โห ลืม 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 เท่ากับ substitute เพิ่งเห็น เพิ่งเห็น substitute text นะครับ text o text ก็คือ am เคาะ am comma blank วงเล็บปิด มันมี am ด้วยบางอันมันมี am ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นคอลัมน์3ซะ คอลัมน์3คอลัมน์3ตัวไหนมี AM ใช่ไหมลองลบดูซิ นี่ครับเรียบร้อย Shift N Ctrl C โอ้โห ยังไม่ได้แก้ของน้องนนท์ว่ะ บรรลัยไส้ ไม่เป็นไร ทำไปก่อน นะครับ คอลัมน์3นะ เท่ากับ left left นะครับ text comma 13เนาะเลขประชาชนมี13ตัว Place value นะครับ แล้วก็ convert กลับมาเป็น number นะครับ เสร็จปุ๊บก็ format cell นะครับ เป็น special identification number มาตัวนี้ก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น ID อีนี่ก็ลบทิ้งไป เรียบร้อย นะครับ จากนั้นเราก็ look up ค่าก็จะรู้แล้วเป็นของเกษตรกรรายใดนะครับ เนาะ อย่างตัวอย่างคลิปนี้ก็จะเห็นประโยชน์ของการใช้ฟังก์ชันเกี่ยวกับคำ นะเรื่องของการตัด text left right len นะ substitute นะครับ ใช้ประกอบร่วมกันเนาะจะทำให้เราจัดการข้อมูลได้ ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม